นะครับ ก้อยปลา
ปลาไทยดู
โอ้ เบิ่งหนังคักบ่เอาบาด
ก้อยปลาครับผม ก้อยปลาเดือด โอ้ เด้ ตัวใหญ่อยู่ ปลากะไท
โอ้
โอ้โห
ได้ใส่เอ้ย
ครับพี่น้องผม เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาฮื้อห้วยครับ ฮื้อห้วยหาปลากินข้าวป่ากันครับ นี่ครับ สิมาฮื้อผักตบป่านี่ออกครับผม <laughs> มาทำการฮื้อห้วยฮื้อหนองนี่ครับ ทีมงานกำลังลงครับผม เฮาสิเอาดางกัดอ้อมผักตบแล้วก็ฮื้อออกแล้วก็จั่งหาปลาครับผม ไปลุ้นกันครับผม สิได้กินเที่ยงบ่ อ้อมดางเสร็จเรียบร้อยก็พากันฮื้อครับผม ดึงผักตบขึ้น เอาผักตบขึ้นก่อนครับ
หอยแล้วใส่ถุงให้หน่อยเด้อ ใส่ถุง
เห็นหอยเอาใส่ถุง อันปลาหั่นปล่อยไปก่อน
โอ้ย
ไม้ก็หลายอยู่ อยู่นี่ก็เลย
โอ้ มาถมไว้อยู่ในนี่
กระเด็นเพิ่นว่าบ่มีไม้
บ่มีเลย อยู่แต่แคม
ผมแต้มแรกมาแล้วครับ ปลากาใหญ่ โอ้ แม่บักใหญ่ครับ ครับ ทีมงานกำลังเตรียมแห แต่งแหลงมาหว่านครับ
โอ้ เอาไป เออ
อ้าว จัด จัดนี่ เอามองตรงกลางเลย มองปลามันนี่คักๆ พุ้น
โอ้ ได้
ซ้อนเดียว ซ้อนเดียว
บาทสองสามแท่งก็มี เลือดหัวขวัญแล้วเฮา เฮาละได้หลายกว่าหมู่ฝา ถ้าบ่แตกกันบาท
คือมองเลยอันแหอันผืนแรกลงมาจักหน่อยฮะ
ปลามันรีบเตรียมแล้วเฮาจะแก้พก
เบิ่งแหแรกครับ สิมีโตบ่ เป็นโล <laughs> เป็นโล เป็นโลนี่ขี้ผงบ่เป็นโล
เบิ่งเด้อครับพี่น้อง
เอ้ย เบิ่งปลากะไทครับผม โตบักใหญ่ อุ้ย เนี่ย นี่ครับผม เบิ้ลเลย สอง
ไป ไป
เดี๋ยวเฮามาหว่านบ้างครับ เดี๋ยวเฮามาลองห้าวเบิ่งครับ มันก็ม่วนอยู่
เนาะ โอ้ ปลากระเดือดคือบ่เขา แต่ว่าปลากระเดือดหลาย
ไปเอาหินใส่
โอ้ ขี้ผงนี่ได้การขนาดเลย
มีอยู่อัน
มันบ่เข้าเผานำมันขี้ผงนี่แหละ
ของตัวนั้น
ขี้สนมหลายโพด เออ เฮากวนอันนี้ออกเบิดแล้ว มันก็ไปอยู่นำด่าง
เบานี่
เก็บปลาบ่เบิดเด้อฮะ เฮามาลุ้นเบิ่งครับ ดอกแรกสิมีโตบ่ ป๊าบเข้าไป บ่มีพอโต โอ้ นี่ครับผม ตัวหนึ่งอยู่ อ่ะ มีอยู่ครับ นี่ปลากระเดือด
ก็บ่ได้งมดีคือกันนี่แหละ
เดี๋ยวเฮามาห้าวเบิ่งครับ
ตายก็ขัง
เอาเข้ามาลงไปมึงฮะ
ขังเลยไหม ขังมาเลย เอาย้อนๆ ลงอีก อย่า
พื้นนี้พื้นนี้ บ่ได้เมื่อยงมบ่ อันห้าวห้าว
งมอยู่ แต่มันก็อาศัยว่าเฮาบ่ได้เมื่อยปานใด กะเอามันบางๆ แล้วก็ลากเลยแล้วบาด
โอ้ พี่เอาไปก่อน
พี่เอาแบบนี้ซะก่อนแล้ว ค่อยตุ๊กๆ
ใจฮ้อนหลาย
ใจฮ้อนหลาย
รุ่นต่อครับผม หมานบ่ เอ้ย นี่ปลากระเดือดนี่ ซุบหัวละ หัวซุบตาละ
โอ้
โอ้
เห็นแต่อย่างเดียวแล้ว
มีแต้มอยู่ครับดอกนี่ โอ้ หนัก หนักแฮ <laughs> นี่ครับผม
ได้ไหม มากูต่อยเลย
เดี๋ยวคืนมาพักกินข้าวครับผม จัดเมนูต้มปลาครับผม กับลาบปลา ก้อยปลาครับผม นี่ก้อยปลากระเดือดที่ตึกแหมาได้แล้ว เดี๋ยวเฮ็ดเมนูกินข้าวครับ
บายเป็นผู้ว่านี่
มาครับ ก้อยปลา
ก้อยปลาเดือด
เมนูเนี่ยใส่อันรอบเนี่ย
ตักตอนมาเนี่ยปลาค้อ
ต้นอยู่ครับ
จักแต่หัวมัน
<laughs>
ครับพี่น้องผม กินข้าวนำกันครับ
โอ้ ฮ้อนไง
ข้าวเที่ยง
มาบักเผ็ดนี่เอาไหมทางนั้น
หาปลามาสดๆ ครับผม
บักเผ็ด บักเผ็ด
จัดเมนูก้อยต้มครับ มาครับมา ก่อนกินข้าวครับผม ลองคอแหน่จักหน่อย
ผู้ใหญ่อิ่มแล้วบ่ เฮ็ดแล้วโลด
มาครับมา กินข้าวนำกันครับ
ทางคุณเดมีบ่เนาะเป็นเนาะ เอาไหม
บ่ได้จักเอาเนี่ย
โอ้ เบิ่งหนังคักได้เอาบัด
ก้อยปลาครับผม ก้อยปลาเดือด
โอ้ย
จ้ะ ยกก่อนละ ยกก่อนได้
เออ
ลิ้นได้
โอ้ย คักคักคัก
เข้าตักเด็ดจุดเนาะ เมื่ออุ่น
เราบ่เคย เขาบ่เคยเราเอาหน้า
หมดเข้าแล้ว
เข้าใช้
หมดนะ นั่งดีๆนะ
เมื่อเสียบเลย
โอ้ย
โอ้ย
บ่ได้หาบ่เฮ้ยเมียบ่ได้หาหินบ่เฮ้ย
หรอก ไปเติบรถหาแต่กินข้าวค่ำๆก็รถ
บ่ได้ซ่อนไว้บ่เฮ้ย เฮ็ดป่าตอนซ่อนนะ ล่างบ่มันติด
โอ้ยต้มปลากระดูดไปทางคุณใหญ่อีกหนึ่งวะ
มาเถอะ
กลางหนึ่งวะยกมาคุณใหญ่
ตายปุด โอ้ใส่กับหัวแล้ว ยัดบ่กินเนาะเสื่องเนาะ
โอ้เสื่องเลย
ตะหักคอ
ใส่ได้นี่เสื่อง
เสื่องกับไปหาของผู้ใหญ่เห็นบ่
โอ้ก็นั่นแหละเสื่อง
ของลูกบ้านยัดแต่ของผู้ใหญ่บ่ได้กิน
ขันตาบ่หักคอบ่ได้กินแน่
บ่ได้กินอีหลีแล้วมันตายแล้ว
มันคล้ายๆว่าต้มปลาตองนี่ดอก
เมื่อวานนี้กิน แปะซะ ย่างอย่างเดียว
นี่ก็เป็น
โตละครึ่งโลย่างสองโต
ปลาได้อุ้มเนาะบ่
มาอุ้มนี่แหละ
พักช่วงว่างถึงแล้วทางเมา
เพชรกับบ่เพชร
บ่เพชร
เพชรมีหน่อยมันบ่เพชร
เบิ่งเอาเบิ่งกระซัง
มีไข่พร้อมครับปลาค่อตัวนี้
คือแล้ว
ผักแร่ในการ
กินข้าวอิ่มเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวปลาที่นี่ยังอยู่เดี๋ยวเฮาสิมาเอาปลาอยู่ที่เฮากันดังไว้นี่มาเอาต่อครับผม ติดตามครับสิมานตืบบ่ นี่ครับผม ปลาค่อใหญ่ครับ ฮะ โอ้ปลากระไทย โอ้ แมวไง
ไข่นะฮะเนาะ
กำเต็มมือเลย นี่โอ้
พลัง
โอ้
โซ่โซ่โซ่กล้อง
เตะพลังบ่เห็นเนาะ ไม่ใช่บ่
อยู่ทางพุ่นละ
ใส่ละของ
เหยียบที่พลาดตาเตือดอยู่
โอ้จับบ่
นี่ฮะใส่ข้างหลัง
ทางนั้นก็ได้เอ้ามันยังบ่ได้นี่
ยังอยู่นะยังมีอยู่
เรือตัวหนึ่งนะตัวใหญ่เรือตัวหนึ่งนะ
ยังแล่นอยู่นี่
เอาเลยน่ะผมจับ
นี่ไปละไปละ
เอาเลยเลยในมือ ของแท้ได้ของแท้ได้
นี่
แม่นบ่ปลากระไทยนี่
เออปลากระไทยละ
หานึกว่าปลาคิดเด่น
ว่าเทพพลัง
แท้
แต่พลัง
เตะพลังได้
อันนี้ฮะโอ้รอบนี้ปลากระไทย
เตะพลัง
ปลากระไทยหลายตัวกันแถวนี้
กันหน้าคือละชั่วเลยแม่นแล้วเลย
เอาเพิ่น
เสื่อม
โอ้เอาไปเฮ้ย
เอาแม่เอาแม่เอาแม่จับวันมา
เอาตะเก็บได้เลยนี่
ตบสิ
ตู้นึงยัง
มันยังขึ้นดินต่ำๆฮะ ปลาค้อโดดออกบ่ ปลาค้ออยู่ในหันบ่ เอายกขึ้นเบิ่งดูมีปลาค้ออยู่บ่อยู่ในหันน่
นี่
สองตัว
มันคือดินแห้งแท้ นี่นี่ปลา เอาสะดุดมือครับ
สร้างสถานการณ์ซื่อดิ
โอ้ย
อันนี้จัง
เออให้อยากตบฮะ
ใส่มันถ้าอยากสลาวเนี่ยนะ ใส่มันสลาวเนี่ย
มันไปหาเสือกวัดสายบักอันนี้
มันลุกขึ้นไปเป๊กเหล้าสะกอนแล้วมันยังลงมา
มันบ่ได้เบิ่งหมู่จักเม็ดได้เลยนี่โอ้ย
ได้การขนาดวะ
นี่อีกตัวนึง
ซิว ซิวอ้าว
โอ้อันนั้นละ
โอ้ย ปลาค้อตัวเดียวฮะ โอ้ยมีส่ำนี้
เดี๋ยวสัตว์นะให้
โอ้เด้ตัวใหญ่อยู่ปลากะไท
โอ้ย
โอ้โห
มึงได้ใส่เอ้ย
ปันมึงได้
เออเฮ็ดเฮียนะ ได้ปั่นโตเฮ็ดเฮียนะ
มึงถ้าอยากงมเอาไปแล้วแม่นมึงได้รถได้ ตัวน่ะกูไล่ฆ่ามึงงมรถได้
กูก็นับหนึ่งเลยล่ะ หนึ่ง เฮาเราว่าปลาโตบ่ได้อ้วน
ไล่มาแต่พุ่น
ปลาค้อนั่นล่ะ
ไล่มาเบิดแล้ว
ปลาค้อตัวนั้นล่
ะ มันน้อยโพด
ปลาซิวเข้านี่ก็มีอันเดียวนี่แหละ
ห่าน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  ปล่อยอยู่เลย เอ้า
เอาไปหาปลาซิวเข้าหั่น
ก็ปาดอย่างเดียวเนาะ
โอ้ย
คำอยากงมเฮ้ย กูก็ไปให้งมเลยเนาะ ไปนี่ก็ได้
บ่ มันกระเทินอันบด
เอาไปนี่ นี่
เอาแม่หาให้อันลุงมึงได้ไหมฮะ
มาเบิ่งผลงานครับ ปลาขาว นี่ครับ ภาษาไทยเอิ้นสร้อยนกเขาครับ หรือว่าปลากะไท ปลาอีไท นี่ครับ ปลากา ปลาค่อก็มี เดี๋ยวสิเอามาแบ่งกันครับ
ค่อยมา ค่อยมากะดับนะเครื่อง
บ่แม่นบ่
ครับพี่น้องผม ผลงานของมื้อนี้กะนี่ครับ กำลังปั่นแบ่งกันอยู่ พอได้ไปอยู่ไปกินครับผม พอแล้วแลง มื้อนี้กะเมื่อยแล้วครับผม ต้องขอตัวลาไปก่อน มักคลิปนี้จังใดกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ